กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอูดูพชรครับผม วันนี้ผมมี 10 ข้อห้ามทำในญี่ปุ่นมาแชร์ให้เพื่อนฟังครับ เราจะไม่รีรอนะครับ และไม่รอช้านะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ที่คุณมาเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่าคุณมาทำงาน คุณต้องรู้เลยคือ 1 นะครับผมคืออย่าแตะเนื้อต้องตัวคนญี่ปุ่นครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นนั้นจะมีโรคส่วนตัวสูงนะครับ เขาไม่ค่อยอยากให้เราซูนคิงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเสียมารยาทนะครับ ยิ่งทำที่สาธารณะคือเขาจะโมโหและโกรธเรานะครับผม แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนกันครับ เขาจะโชว์เลยครับผม เขาจะสวีทวิดวิวกันทำให้เรานะครับผม อิจฉาตาร้อนนะครับ คนโสดนี่แบบ กัดฟันใส่แบบนี้เลยเว้ย แล้วเราไปต่อกันที่ข้อที่2ครับผม ก็คือห้ามเอาตะเกียบปักลงในข้าวและกับข้าวครับ มันจะเป็นเหมือนทำข้าวให้ผีกินนะครับผม เป็นแบบวิธีทำศพของคนญี่ปุ่นครับผม เขาห้ามทำครับ ซึ่งอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ อันนี้ตอนมาญี่ปุ่นครั้งแรกเลยคือก็โดนหัวเราไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ถึงเราจะโดนล้อสักกี่ครั้งแต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้ครับผม และที่สำคัญคืออย่าเลียตะเกียบก่อนกินข้าว อันนี้คือผมงงมากเลย ใครเลียตะเกียบก่อนกินข้าวไหม พูดไป พูดมาแล้วหนหวย และต่อไปนะครับ อันที่3นะครับผม อย่าคุยโทรศัพท์ในรถไฟนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการเสียมารยาท คนญี่ปุ่นมีโลกส่วนตัวสูงเช่นเคยครับผม แต่รู้ไหม เขาบอกว่าเป็นการส่งเสียงดังใช่ไหม แต่แม่งถ้าคุยกันเสียงในรถไฟแม่งไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุยโทรศัพท์คือเสียมารยาททันที เป็นไง เก๋ไหม เก๋กูดว่ะ และอันที่4นะครับผม ก็คือห้ามให้ทิปนะครับผม เอาคนญี่ปุ่นเขาแบบถือศักดิ์ศรีมากเว้ยว่าเขาก็มีปัญญาหาเงินเอง ไม่ต้องเอาเงินมาให้เขาแบบนี้ครับผม เรื่องจริง อย่าให้ทิปคนญี่ปุ่นนะครับ มาถึงอันที่5ครับผม ห้ามกินข้าวกินน้ำในที่สาธารณะ เป็นไงล่ะ เพราะจริงๆ อันนี้เรื่องจริง ผมไม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นแบบมากินข้างถนน คนญี่ปุ่นจะกินข้าวที่บ้าน ไม่งั้นก็ Family Mart เซเว่น อย่างนี้เขาจะออกมากินกินกิน แล้วเขาก็จะรีบขึ้นรถเลย ผมไม่เคยเห็นแบบว่าจะแบบมานั่งกินข้างถนนแบบเดินกินอ่ะ ไม่มีเลยนะ ก็ดีนะ เก๋กูดดีนะ และข้อที่6 อย่าเดินไปกินไป อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นแบบการแสดงกิริยาไม่ดีนะครับ เขาเลยไม่ค่อยทำนะครับ แต่ผมเว้ย ผมมีสตอรี่เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเว้ย คือว่าวันนั้นผมกลับจากโรงงานครับ 5:30 ปั่นมา แล้วซื้อของที่ Family Mart ซื้อปุ๊บ โอ้ยหิวขนมครับ ก็แกะขนมกินมาตามทางไง ปั่นจักรยานก็แบบเรื่องปกติใช่ไหมล่ะ พอเห็นคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นนี่มองผมทุกคนเลยนะ เหมือนผมเป็นตัวประหลาดอย่างนั้นน่ะ สงสัยเขาไม่ให้ทำจริงๆนะครับ แล้วต่อไปนะครับมาเจอข้อที่7 โอ้โห ข้อนี้จะเกี่ยวกับจักรยานนะครับ คือห้ามใส่หูฟังขณะปั่นจักรยาน เอ้ย อันนี้เรื่องใหญ่ครับผม เพื่อนผมมาโดนจับครับ โดนตำรวจเอ้ยขี่รถเก๋งนี่ มาจับเลยครับผม บอกว่าใส่หูฟัง แค่ใส่หูฟังอ่ะ เพื่อนผมก็เอาไซเดียวอะไรให้ แล้วมันก็ขอโทษ มันก็บอกว่าครั้งแรกมันก็แก้ตัวไป คนญี่ปุ่นแบบเอาจริงเอาจังมากเลยนะ กฎหมายนะครับ คุณจะมาล้อเล่นกับเขานะ เขาเอาจริงนะครับ อย่าลองดีนะครับผม แต่ผมว่าอย่าทำเลยดีกว่านะครับผมมันไม่ดีหรอกต่อไปนะครับมาอยู่กันที่ข้อที่8นะครับข้อที่ก็คือห้ามจักรยานซ้อน2คนเป็นไงล่ะห้ามจักรยานนะซ้อนห้ามจักรยานซ้อน2คนเพราะอะไรครับเพราะว่าด้วยภูมิประเทศของญี่ปุ่นเว้ยมันเป็นเกาะใช่ไหมแล้วก็มีภูเขาใช่ไหมมันก็จะมีทางโค้งทางลงโนนทางหักศอกแบบนี้ครูคนที่สอนภาษาญี่ปุ่นผมที่ไทยแกเคยบอกว่าการที่เราขับจักรยานนี่เวลาที่เราลงมาด้วยความเร็วถ้าเราซ้อนสองเราจะไม่สามารถบังคับจักรยานได้ 100% เว้ยมันเลยจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ควรนั่งคนเดียวเอ้ยอันนี้แบบก็ดีนะแบบนั่งคนเดียวแล้วที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ไม่มีเบาะให้ซ้อนสองด้วยนะถ้ามีเขาก็จะเอาตะกร้ามาใส่แล้วก็เอาไว้ใส่ผักก็ดีนะผมว่าก็เป็นไอเดียที่เก๋กูลมากเลยนะต่อไปข้อที่9ข้อนี้น่าจะสากลมั้งแต่ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นอะไรที่เข้มงวดมากเลยนะก็คือห้ามเมาแล้วขับไม่ว่าคุณจะแดกเยอะเท่าไหร่นะครับคุณก็ควรนอนอยู่นั่นนะครับคุณไม่ควรมาเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากฎหมายที่ญี่ปุ่นมันทำคุณล้มละลายได้นะครับถ้าคุณเมาแล้วขับโดนปรับนี่ก็โอ้โหไปหลายแสนแล้วถ้าคุณชนคนด้วยปั๊บคือชีวิตคุณจะดิ่งนะครับบริษัทจะไล่คุณออกแล้วก็คุณจะต้องเสียค่าเลี้ยงดูครอบครัวที่คนเขาเสียไปแทนคนที่คุณชนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครในครอบครัวคุณต้องดูแลครอบครัวเขาด้วยถามว่าผมเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับอันนี้ก็เป็นคนญี่ปุ่นนะครับที่พูดให้ผมฟังเองนะครับผมก็เป็นกฎหมายที่เข้มงวดของญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าส่วนมากคนญี่ปุ่นถ้าเมาแล้วนะครับเขาก็จะนอนเลยครับไม่นอนก็โบกแท็กซี่กลับครับรถก็จอดทิ้งไว้นั่นพรุ่งนี้ค่อยมาเอาใหม่ก็ได้ก็ดีนะมันก็ช่วยลดแบบเมาแล้วขับแล้วชนนั่นชนนี่นะครับแล้วต่อไปนะครับก็คือข้อสุดท้ายครับก็คือข้อที่10นะครับเรามาถึง10ข้อกันแล้วนะครับข้อที่10เราจะ easy easy นะครับเกี่ยวกับธรรมชาติถ้าคุณคิดถึงญี่ปุ่นคุณจะคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรกครับโอ้โหบางคนก็คิดถึงภูเขานะครับแต่ผมเว้ยคิดถึงซากุระครับผมที่ญี่ปุ่นมีกฎหมายห้ามแตะต้นซากุระนะครับผมคุณถ่ายรูปได้คุณจะไปเด็ดคุณจะไปแตะต้องซากุระไม่ได้ครับผมเขาจะมาทำเป็นกรงล้อมไว้เลยครับผมไม่ให้เราแตะเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงมันแปลกมากนะครับผมคุณอย่าไปลองดีกันนะครับเป็นไงบ้างเพื่อน10ข้อที่ผมนำมาเล่าให้ฟังวันนี้หวังว่าเพื่อนแบบมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเพื่อนๆจะได้ทำตัวถูกนะครับไม่ต้องแบบโดนสายตาแบบมองแรงแบบนี้นะครับเพราะว่าผมเจอนะครับแต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเพราะว่ายังไงอ่ะก็เราเป็นของเราอย่างนี้มันก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนคนอื่นนะครับท่านเพื่อนมาที่นี่นะครับผมก็อยากให้รู้ไว้นะครับ10อย่างนะครับที่ไม่ควรทำเพราะว่าอุ้ยเดี๋ยวแถมข้อนึงก็คือข้อที่11นะครับผมห้ามปรุงราเมนนะครับอ้าวทำไมอ่ะจะปรุงไม่ได้หรอคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้คิดเหมือนเราครับเขาคิดว่าราเมงที่เขาทำนี่คือสุดยอดแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มคืออร่อยแล้วแต่คุณก็เข้าใจหน่อยว่าความอร่อยในแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนชอบนั่นชอบนี่ใช่ไหมแล้วผมเคยมี story ครั้งหนึ่งก็คือผมไปปรุงราเมงไปปรุงปุ๊บดูหน้ามันแบบผมยิ่งใส่พริกนะผมก็เป็นคนชอบรสจัดผมก็คิดว่ามันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวมันก็แบบนี้เลยแบบนี้ใส่ผมเลยแล้วทีนี้เอาไปกินผมก็กินไม่หมดครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถูกกับรสชาติราเมงเท่าไหร่นะครับผมเอาไปคืนแบบยังเหลือเต็มถ้วยมันมองว่าผม เหมือนโกรธผมมากอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะผมผิดอะไร ผมผิดอะไร จนมารู้ทีหลังว่าเขาห้ามปรุงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการไม่ให้เกียรติ เป็นการแบบดูถูกเหยียดหยามนะครับ ว่าของคุณไม่อร่อยจนเราได้ปรุงเพิ่ม เรื่องจริงครับอันนี้ เป็นไงครับ รวมทั้งหมดก็ 11 ข้อนะเพื่อนๆที่ผมได้แนะนำมานะ เพื่อนๆชอบก็ถ้าเพื่อนได้มาญี่ปุ่นเพื่อนๆก็อย่าหาทำนะครับผม ถ้าคุณทำแล้วคุณก็จะหน้าเหวอไปดีครับผม คนญี่ปุ่นก็จะมีสายตาที่ damage รุนแรงใส่คุณแบบนี้นะครับ บางทีเขาก็โกรธนะครับ หน้าแดงนะครับ คนญี่ปุ่นหน้าแดงง่ายมากนะ เป็นไงบ้างเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป และจะไม่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ จากพวกเรานะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ